เว็บไซต์ที่ใช้ในการสร้างเกมครับสร้างเกมสร้างอินโฟกราฟิก gamification วิดีโอนำเสนอ สื่อต่างๆ และอีกมากมายนะครับ ด้วย สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ การสมัครเข้าใช้งานนะครับ เว็บไซต์ genial dot ly ครับ เข้ามาที่ Genial นะครับ G E N I A L dot L Y นะครับ ในนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์การสร้างเนื้อหาเชิงโต้ตอบนะครับ สร้างเนื้อหาเชิงโต้ตอบนี่มีการโต้ตอบ มีแอนิเมชัน มีลากวางสร้างเนื้อหานะครับครับ ว้าว ที่น่ากลัว ฉลาดหลักแหลมนะครับ เริ่ม เริ่มเลยแจกฟรีนะครับ เข้าไปดูข้างในนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรีวิวนะครับ จะสร้างอะไรนะครับ การนำเสนออินโฟกราฟิก กราฟิก gamification รูปภาพแบบโต้ตอบการนำเสนอวิดีโอ มีไกด์สื่อการฝึกอบรมนะครับ มี template ให้เลือกใช้งานได้เลยนะครับ สร้างได้เลย Curricular Online Shop Guide เยอะแยะเลยนะครับครับ แพลตฟอร์มที่ชนะพร้อมประโยชน์มากมาย นี่นะครับ คราวนี้เราไปลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ มาที่ลงชื่อนะครับ หรือ Sign in นะครับ Sign in เข้ามา ก็สามารถที่สร้างบัญชีฟรีของคุณนะครับ ด้วย Google ก็ได้ ลงทะเบียนกับแพลตฟอร์มอื่น ลงทะเบียนด้วยอีเมลก็ได้นะครับ นี้ผมจะลงทะเบียนด้วย Google นะครับ ลองคลิกเข้าไปครับ ดูรายละเอียดการลงชื่อสมัครใช้ต่อใช้ต่อแสดงว่าคุณยอมรับข้อกำหนดใช้งาน ยอมรับไปเลยครับ ก็ใช้อีเมลครับ จากนั้นครับ เราก็เลือกที่ Education นะครับ เกี่ยวกับการศึกษา Continue เข้าไปเลย เราก็เลือกที่มาถึงหน้านี้นะครับ เลือกที่ Teacher Teacher ครับ นี่นะครับ เเราก็มัธยมนะครับ มัธยมก็เอามาเป็นมต้นก็จะ Middle School เอา Middle หรือ High ดีมัธยมต้น เอามัธยมครับ ทั้งหมดพร้อมที่จะเริ่มต้นสร้างเนื้อหา สร้างเนื้อหาที่น่าทึ่งได้ในพริบตา ก็แนะนำวิธีสมัครก่อนนะครับ สมัครลงทะเบียนเข้าใช้งาน Genial dot ly นะครับ ตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้แล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามาใช้งาน Genial dot ly ว่าการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ คลิปนี้ขอพาทุกท่านแค่ลงทะเบียนเข้าใช้งานนะครับ เอาไว้ในคลิปต่อไปนะครับ เรามาเริ่มสร้างเกมสร้างชิ้นงานสร้างสื่อการสอนนะครับ จาก Genial dot ly กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ